เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคาร ห้าสิบ ปีวิศวกรรมรวมใจ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษา ภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมในการส่งเสริมและสนับสนุนการยกระดับอุตสาหกรรมในภาคอีสานสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุพงศ์วันจันทึก ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวรายงาน ท่านวรวุฒินวสฤษดิ์กุล รองประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวเปิดงาน นายชัดชัยผลมูล รองนายกสมาคมฝ่ายความร่วมมือและพัฒนาธุรกิจ สมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทยกล่าวต้อนรับ มิสเตอร์ปีเตอร์ คาร์เซนเดอร์ ผู้บริหารสมาคมการจัดการระบบคลังสินค้าไทยกล่าวต้อนรับ นายศักดาสารพัดวิทยา เลขานุการสมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทยกล่าวต้อนรับ โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการยกระดับอุตสาหกรรมในภาคอีสานสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสภาอุตสาหกรรม ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทย และผู้บริหารสมาคมการจัดการระบบคลังสินค้าไทย ได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยกำหนดจัดกิจกรรมจำนวน ห้า ครั้ง โดยกำหนดเป้าหมาย มีโรงงานอย่างน้อย หนึ่งร้อย โรงงานในการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง และกลุ่มจังหวัดต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสอง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา และคาดว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งเสริมการลงทุนพัฒนาทักษะแรงงานและสร้างเครือข่ายธุรกิจระหว่างโรงงานและผู้ให้บริการเทคโนโลยี ส่งเสริมให้เกิดการยกระดับอุตสาหกรรมในภาคอีสานและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก และหลังจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้ร่วมรับกิจกรรมจะได้นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ดีๆ ที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อโรงงานของตนเองเป็นอย่างดี ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน